วันนี้นักเรียนจะสามารถหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบเกี่ยวกับน้ำหนักได้ จะเป็นอย่างไรนั้น เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ นักเรียนดูสิคะ ว่าตอนนี้ครูอยู่ที่ไหนเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ครูอยู่ที่ตลาด อยู่กับขุนและคุณแม่ของขุนค่ะ คุณแม่ของขุนซื้อเงาะกี่กิโลกรัมคะ ใช่แล้วค่ะ ซื้อเงาะสามกิโลกรัม และซื้อส้มกี่กิโลกรัมคะ ใช่แล้วค่ะสองกิโลกรัม คุณแม่ของขุนซื้อผลไม้ทั้งหมดกี่กิโลกรัมคะ นักเรียนคนใดตอบได้บ้างเอ่ย นักเรียนมีวิธีคิดอย่างไรคะ จำนวนผลไม้ที่ซื้อทั้งหมดจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงจากสามกิโลกรัมคะ ใช่แล้วค่ะ เพิ่มขึ้น เราจึงนำจำนวนเงาะสามกิโลกรัม รวมกับจำนวนส้มสองกิโลกรัม ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ จากภาพ แม่ซื้อเงาะสามกิโลกรัม ครูให้รูปสี่เหลี่ยมสีเขียวหนึ่งรูป แทนจำนวนเงาะที่แม่ซื้อมาหนึ่งกิโลกรัมนะคะ แม่ซื้อเงาะมาสามกิโลกรัม ครูต้องใช้รูปสี่เหลี่ยมสีเขียวกี่รูปคะ เก่งมากค่ะสามรูป และแม่ซื้อส้มมาอีกสองกิโลกรัม ครูใช้รูปสี่เหลี่ยมสีส้มหนึ่งรูป แทนจำนวนส้มหนึ่งกิโลกรัมนะคะ แม่ซื้อส้มมาสองกิโลกรัม ก็ต้องใช้รูปสี่เหลี่ยมสีส้มกี่รูปคะ เก่งมากค่ะสองรูปแบบนี้ค่ะ รวมแล้วแม่ซื้อผลไม้ทั้งหมดเท่าไหร่คะ เอ แล้วนักเรียนต้องทำอย่างไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ ต้องนับจำนวนทั้งหมด แล้วนักเรียนนับจำนวนทั้งหมดได้เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ได้เท่ากับห้ากิโลกรัม ดังนั้นคุณแม่ของขุนซื้อผลไม้ทั้งหมดห้ากิโลกรัมค่ะ นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ แล้วคำตอบห้ากิโลกรัม เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล เพราะมากกว่าสามกิโลกรัม ซึ่งเป็นน้ำหนักของเงาะเพียงอย่างเดียว จากภาพที่หน้าจอ ข้าวโพดหนักกี่ขีดคะ เก่งมากค่ะ ข้าวโพดหนักเจ็ดขีด ภาพต่อไปเป็นภาพผักบุ้ง ผักบุ้งหนักกี่ขีดคะ เก่งมากค่ะสองขีด มาดูภาพต่อไปกันค่ะ ไก่หนักกี่ขีดคะ เก่งมากค่ะแปดขีด แล้วเห็ดล่ะคะ หนักกี่ขีด ใช่แล้วค่ะ เห็ดหนักสามขีด เรามาดูโจทย์กันนะคะ ว่าโจทย์ของครูจะถามว่าอะไร ไปดูกันเลยค่ะ ปลาเบากว่าไก่สามขีด ปลาหนักเท่าไหร่คะ ครูจะเริ่มนับแล้วนะคะ คิดคำตอบเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หมดเวลา นักเรียนคิดว่าควรใช้วิธีใดคะ ใช่แล้วค่ะ นำแปดขีด ลบด้วยสามขีด เท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ เท่ากับห้าขีด ได้คำตอบเท่าไหร่นะคะ ใช่แล้วค่ะ ก็คือปลาหนักห้าขีด แล้วปลาหนักห้าขีด เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลไหมคะ ใช่แล้วค่ะ สมเหตุสมผล เพราะอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เพราะห้าขีดน้อยกว่าแปดขีดนั่นเองค่ะ นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ เรามาดูโจทย์ข้อต่อไปกันเลยค่ะ ถ้าจะซื้อของสองอย่าง ให้ได้น้ำหนักรวมสิบขีด จะซื้ออะไรได้บ้างคะ ครูจะเริ่มนับแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หมดเวลา นักเรียนจะซื้ออะไรได้บ้างคะ แล้วข้าวโพดกับผักบุ้งซื้อได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ไม่ได้ เพราะอะไรคะ เพราะเจ็ดขีดรวมกับสองขีด ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ได้เท่ากับเก้าขีด แล้วข้าวโพดกับไก่ได้ไหมคะ เก่งมากค่ะ ไม่ได้ เพราะเจ็ดขีดรวมกับแปดขีด เท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ เท่ากับสิบห้าขีด แล้วข้าวโพดกับเห็ดล่ะคะ ได้ไหมคะ เก่งมากค่ะ ได้ เพราะเจ็ดขีดรวมกับสามขีด ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ได้เท่ากับสิบขีด แล้วเราซื้ออะไรได้อีกคะ ใช่แล้วค่ะ เราสามารถซื้อผักบุ้งและไก่ได้ เพราะอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เพราะสองขีดรวมกับแปดขีด ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ได้เท่ากับสิบขีด นักเรียนคนใดตอบถูก เก่งมากๆเลยนะคะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ เรามาดูโจทย์ข้อต่อไปกันเลยค่ะ ผ่านมาแล้วสองข้อ เป็นอย่างไรบ้างคะ ตอบได้ไหมเอ่ย เรามาดูโจทย์ข้อต่อไปกันเลยค่ะ ถ้าจะซื้อของสามอย่าง ให้ได้น้ำหนักรวมสิบขีด จะซื้ออะไรได้บ้างคะ ครูจะเริ่มนับแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หมดเวลา นักเรีย จะซื้ออะไรได้บ้างคะ มีใครตอบอะไรบ้าง มาดูคำตอบกันเลยค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ผักบุ้ง ปลา และเห็ด เพราะอะไรคะ ทราบไหมคะ เก่งมากค่ะ เพราะสองขีดรวมกับสามขีด และรวมกับห้าขีด เท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ เท่ากับสิบขีด นักเรียนคนใดตอบถูก เก่งมากๆเลยนะคะ นักเรียนดูภาพที่หน้าจอ แล้วนักเรียนเห็นใช่ไหมคะ ว่าแก้วตาหนักเท่าไหร่ ใช่แล้วค่ะ หนัก สิบหก กิโลกรัม แต่เมื่อแก้วตาชั่งน้ำหนักของตนเอง โดยถือกระเป๋าด้วย น้ำหนักที่อ่านได้คือ สิบแปด กิโลกรัม ครูอยากทราบจังเลยค่ะ ว่ากระเป๋ามีน้ำหนักเท่าไหร่ นักเรียนช่วยครูคิดหน่อยสิคะ ใช้วิธีใดได้บ้างคะ อ๋อ ใช้เส้นจำนวนแบบนี้ค่ะ สิบหก นับต่ออีกเท่าไรเป็น สิบแปด คะ นับต่อได้เป็น สิบเจ็ด สิบแปด เรานับต่อไปอีกสอง ดังนั้นกระเป๋าหนัก สอง กิโลกรัม หรือนักเรียนจะคิดแบบต้นกล้าก็ได้นะคะ ใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ เนื่องจากกระเป๋าและแก้วตาหนักรวมกัน สิบแปด กิโลกรัม หรือส่วนรวมเป็น สิบแปด ถ้าส่วนย่อยหรือน้ำหนักแก้วตาเป็น สิบหก กิโลกรัม ดังนั้นน้ำหนักกระเป๋าหรือส่วนย่อยอีกส่วนเท่ากับเท่าไหร่คะ สิบหก บวกอะไรได้ สิบแปด คะ ใช่แล้วค่ะ สอง หรือหาว่า สิบแปด ลบด้วย สิบหก เท่ากับเท่าไหร่ สิบแปด ลบด้วย สิบหก เท่ากับ สอง ดังนั้นกระเป๋าหนัก สอง กิโลกรัมนั่นเองค่ะ หรือเราคิดแบบเดียวกับขุน ซึ่งก็ทำนองเดียวกันค่ะ แก้วตาหนัก สิบหก กิโลกรัม แก้วตาและกระเป๋าหนัก สิบแปด กิโลกรัม จะได้กระเป๋าหนัก สิบแปด ลบด้วย สิบหก เท่ากับ สอง กิโลกรัม ดังนั้นกระเป๋าหนัก สอง กิโลกรัมค่ะ แล้วคำตอบกระเป๋าหนัก สอง กิโลกรัม สมเหตุสมผลไหมคะ เก่งมากค่ะ สมเหตุสมผล เพราะอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เพราะ สอง กิโลกรัม รวมกับ สิบหก กิโลกรัม เท่ากับ สิบแปด กิโลกรัมนั่นเองค่ะ นักเรียนอ่านโจทย์ที่หน้าจอ ไปพร้อมๆกับครูนะคะ กุ้งแห้งถุงหนึ่ง แบ่งขายไป สาม ขีด เหลืออยู่ เก้า ขีด เดิมกุ้งแห้งถุงนี้หนักเท่าใด นักเรียนสามารถหาน้ำหนักเดิมของกุ้งแห้งถุงนี้ได้อย่างไรคะ เรามาลองดูวิธีที่หนึ่งกันค่ะ เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ กุ้งแห้งแบ่งขายไปสามขีด และเหลืออยู่เก้าขีด ดังนั้นน้ำหนักเท่าไรลบด้วยสามขีด เท่ากับเก้าขีดคะ เราหาคำตอบได้โดยนำเก้าบวกด้วยสามเท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ สิบสอง ดังนั้นเดิมกุ้งแห้งถุงนี้หนัก สิบสอง ขีดนั่นเองค่ะ เรามาลองดูวิธีที่สองกันนะคะ นักเรียนดูภาพที่หน้าจอแล้วคิดไปพร้อมๆกับครูกันนะคะ ถุงนี้คือถุงที่แบ่งขายค่ะ และถุงนี้คือถุงที่เหลืออยู่ค่ะ เราอยากทราบว่าเดิมกุ้งแห้งหนักเท่าใด แล้วเดิมกุ้งแห้งหนักกว่าหรือเบากว่าเก้าขีดคะ ใช่แล้วค่ะ หนักกว่าเก้าขีด เราจึงนำกุ้งแห้งที่เหลืออยู่เก้าขีด บวกกับกุ้งแห้งที่ขายไปสามขีด ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ สิบสองขีด ดังนั้นเดิมกุ้งแห้งถุงนี้หนัก สิบสองขีดนั่นเองค่ะ แล้วคำตอบเดิมกุ้งแห้งถุงนี้หนัก สิบสองขีด สมเหตุสมผลไหมคะ เก่งมากค่ะ สมเหตุสมผล เพราะอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เพราะ สิบสอง ขีด ลบด้วย สาม ขีด เท่ากับ เก้า ขีดนั่นเองค่ะ หลังจากที่ได้เรียนรู้กันไปแล้ว ครูมีเกมมาให้นักเรียนเล่นด้วยนะคะ เกมของครูมีชื่อว่า เปิดป้ายทายคำตอบ เมื่อครูเปิดป้ายแล้ว ครูจะให้เวลานักเรียนอ่านโจทย์ปัญหาแล้วคิดคำตอบ โดยครูจะนับ หนึ่งถึงสิบ แล้วบอกหมดเวลา นักเรียนคนใดตอบถูกทั้งหมด จะคือสุดยอดของการแก้โจทย์ปัญหาการวัดน้ำหนักเลยนะคะ เรามาดูแผ่นป้ายนี้กันค่ะ ว่ามีโจทย์ปัญหาใดอยู่ เริ่มอ่านโจทย์ปัญหากันค่ะ ครูจะเริ่มนับแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หมดเวลา โจทย์ก็คือ ปลาตัวเล็กกับปลาตัวใหญ่หนักรวมกันแปดขีด ปลาตัวเล็กหนักสามขีด ปลาตัวใหญ่หนักกี่ขีด นักเรียนมีวิธีคิดอย่างไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ ใช้เส้นจำนวนใช่ไหมคะ ก็คือ สาม นับต่ออีกเท่าไรเป็นแปดคะ เก่งมากค่ะ ห้า แล้วสามรวมกับเท่าไรได้แปดคะ เก่งมากค่ะ ห้า หรือนำแปดลบด้วยสามเท่ากับเท่าไหร่คะ ก็ห้าเช่นเดียวกัน ดังนั้นปลาตัวใหญ่หนักห้าขีด แล้วคำตอบปลาตัวใหญ่หนักห้าขีด สมเหตุสมผลไหมคะ เก่งมากค่ะ สมเหตุสมผล เพราะอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เพราะห้าขีดรวมกับสามขีด เท่ากับแปดขีด นักเรียนคนใดตอบถูกบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เรามาดูแผ่นป้ายต่อไปกันเลยค่ะ ว่ามีโจทย์ปัญหาใดซ่อนอยู่ เริ่มอ่านโจทย์ปัญหาได้ค่ะ ครูจะเริ่มนับแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หมดเวลา โจทย์ก็คือ แม่นำข้าวสารไปบริจาค สี่กิโลกรัม เหลือข้าวสาร สิบเอ็ดกิโลกรัม เดิมแม่มีข้าวสารกี่กิโลกรัม นักเรียนมีวิธีคิดอย่างไรบ้างคะ จากโจทย์ ส่วนที่โจทย์บอกคือ แม่นำข้าวสารไปบริจาค สี่กิโลกรัม เหลือข้าวสาร สิบเอ็ดกิโลกรัม และส่วนที่โจทย์ถามคือ เดิมแม่มีข้าวสารกี่กิโลกรัม เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า น้ำหนักข้าวสารเดิม ลบด้วยสี่ เท่ากับ สิบเอ็ด ซึ่งสามารถใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบในการหาคำตอบได้จาก สิบเอ็ด บวกด้วยสี่ เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนคิดว่าเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ สิบเอ็ด บวกด้วยสี่ เท่ากับ สิบห้า ดังนั้นเดิมแม่มีข้าวสาร สิบห้า กิโลกรัมนั่นเองค่ะ สมเหตุสมผลไหมคะ เก่งมากค่ะ สมเหตุสมผล เพราะอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เพราะ สิบเอ็ด กิโลกรัม รวมกับ สี่ กิโลกรัม เท่ากับ สิบห้า กิโลกรัม นักเรียนคนใดตอบถูกบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ วันนี้นักเรียนได้เรียนรู้ว่า การแก้โจทย์ปัญหาทำได้โดย อ่านทำความเข้าใจปัญหา วางแผนแก้ปัญหา หาคำตอบ และตรวจสอบความสมเหตุสมผล นักเรียนอย่าลืมหมั่นทบทวนและทำแบบฝึกหัดเพิ่ม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ